ฉันมั่นกับคุณเมื่อไหร่กัน
3 ปีก่อนไง
อะไรนะ
ครั้งสุดท้าย ที่เราทะเลาะกันที่บ้าน จำได้ไหม
จำได้สิ
ก่อนคุณจะจากไป คำพูดสุดท้ายของคุณคืออะไร
คุณทำแบบนี้ตลอดฉันเหนื่อยนะ
ไม่ใช่ประโยคก่อนหน้า
ประโยคก่อนนั้นอีกเหรอ อ๋อรอฉันกลับมาพวกเราก็จะไปจดทะเบียนกันได้เลยทันทีถ้าหากคุณยินยอม
ผมยินยอม
ฮะ
ผมบอกว่าผมยินยอม
ฉันไม่ได้ขอคุณแต่งงานนะฉันก็แค่พูดซ้ำประโยคในตอนนั้นน่ะ
คุณถามมาผมก็ตอบแล้ว ห้ามกลับคำพูดนะ
นั่นเป็นคำพูดเมื่อ3 ปีก่อนมันหมดอายุไปตั้งนานแล้วนะ
ยังไงผมก็รับปาก
รีบกลับบ้านเถอะฉันรีบกลับบ้าน นี่
อย่าลืมเอาทะเบียนบ้านมานะ พรุ่งนี้ไปที่เขตกับผมนะ
สุเนียนชิน
หืม
คุณ
หืม
นี่คุณ มานี่เลย นี่ ไม่ต้องตามฉันมาแล้วฉันถึงแล้วล่ะ
ไม่ได้มันมืดไป
ตอนนี้คุณเริ่มพูดเพ้อเจ้อแล้วใช่ไหม
ที่เมื่อกี้ผมพูดผมจริงจังนะ คำพูดที่พูดไป มีผลบังคับใช้ ไม่จำกัดเวลานะ
ที่ฉันพูดก็เป็นความจริงนะ คุณทำแบบนี้ฉันเหนื่อยนะ ให้ฉันสงบใจสักหน่อยเถอะ
iQIYI.